ขั้นตอนการร่วมลุ้นกิจกรรมแจกทองจาก EOK นะครับ หนึ่ง เปิด Eager of Know ใน Channel YouTube ครับ กด Subscribe สอง เปิด Facebook ครับผม ไลค์เพจ Eager of Know และกดติดตาม สาม ทำการแชร์คลิปมาที่ Facebook นะครับผม และติด Hashtag EOK แจกทอง สาม ขั้นตอนง่ายๆ หนึ่ง ซับ สอง ไลค์ สาม แชร์ แค่นี้คุณได้ร่วมลุ้นทองแล้วครับผม
สวัสดีครับ พบกับ Eager of Know อีกครั้ง วันนี้มานำเสนอเรื่องอะไรนั้น เชิญติดตามรับฟังกันได้เลยครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงาน ช่วยกดแชร์กันด้วยนะครับ ปาฏิหาริย์หลวงพ่อคูณ ปริสุทธโธวัดบ้านไร่ เธอคิดว่าเธอไม่รอดแล้ว แต่เธอก็ยังอธิษฐานขอให้หลวงพ่อคูณช่วยเธอกับลูกน้อยที่อยู่ในครรภ์ แล้วเธอก็ขึ้นค่อมราวบันได เอามือกุมเหรียญหลวงพ่อคูณฝ่าเปลวเพลิงลงมา เพราะความขี้เกียจของข้าพเจ้าแท้ๆที่ทำให้ข้าพเจ้าตัดสินใจ เอารูปปฏิทินหลวงพ่อคูณมาลงเต็มหน้าห้าของหนังสือพิมพ์เดลินิวส์ทำให้หนังสือพิมพ์ฉบับนั้นขายดิบขายดีถึงกับต้องเพิ่มยอดการพิมพ์ ข้าพเจ้ากลายเป็นฮีโร่ไปทันที ไม่ว่าเดินไปทางไหนก็มีแต่คนมองอยากจะคุยด้วย บางคนถึงกับขอภาพปฏิทินเพื่อจะเอาไปบูชา ไปขอที่ธนาคารสิ เป็นภาพที่ผมเอามาจากปฏิทินธรรมดานี่เอง ข้าพเจ้าบอกกับช่างเรียงที่อยู่ข้างล่าง ไปขอแล้วแต่เขาบอกว่าหมด พนักงานฝ่ายช่างเรียงบอก ถ้าอย่างนั้นก็แสดงว่าพอผมเอามาลงข่าวชาวบ้านก็ไปขอกันหมด ซึ่งก็เป็นไปตามนั้นจริงๆ เพราะใครๆก็เที่ยวหาปฏิทินฉบับนั้นมาเก็บไว้บูชา ซึ่งแม้แต่หนังสือพิมพ์เดลินิวส์ที่ลงภาพหลวงพ่อคูณฉบับนี้ ชาวบ้านเขาก็ยังซื้อไปตัดเก็บไว้บูชาบนหิ้งกันหมดเหมือนกัน ข้าพเจ้าเดินลงมาที่โรงรถ ยังเห็นพนักงานขอบมน้ำมันในเดลินิวส์ตัดไปบูชาบนหิ้งพระ แล้วรู้สึกภาคภูมิใจอยู่เหมือนกันที่ตนเองก็มีส่วนทำให้ชาวบ้านได้มีภาพของหลวงพ่อคูณบูชาไว้บนหิ้งพระ ช่วงนั้นหลวงพ่อคูณดังมาก ไม่ว่าใครต่างก็มีเหรียญหลวงพ่อคูณแขวนคอ รวมไปถึงวงการเซียนพระ แผงพระเครื่องมีหลวงพ่อคูณไว้ให้เช่าเต็มไปหมด และทางวัดเองก็มีการปลุกเสกวัตถุมงคลของหลวงพ่อคูณออกมาจำหน่ายมากจริงๆ ซึ่งถ้าหากจะวัดความดังกัน ก็ต้องบอกว่าในอดีตไม่มีเหรียญหลวงพ่อองค์ไหน ดังเท่ากับเหรียญหลวงพ่อคูณหรอก ถ้าอยากจะรู้ว่าดังขนาดไหนก็ต้องบอกว่าจตุคามรามเทพฟีเวอร์แบบไหน หลวงพ่อคูณในอดีตก็ไม่ต่างกัน และที่สำคัญเรื่องราวของหลวงพ่อคูณมีให้อ่านกันทางหน้าหนังสือพิมพ์ทุกวัน ทั้งในเรื่องความศักดิ์สิทธิ์ปาฏิหาริย์รวมไปถึงเรื่องราวที่ตลกขบขันของหลวงพ่อคูณเองที่เอามาเล่าสู่กันฟัง อย่างเรื่องความศักดิ์สิทธิ์ที่ข้าพเจ้าได้มีส่วนสัมผัสอย่างใกล้ชิดเช่น เรื่องราวการรอดชีวิตของสาวโรงงาน เคนเดอร์ที่ผลิตตุ๊กตาส่งออก ที่สายสี่พุทธมณฑลจังหวัดนครปฐมเมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อย ร้อยสามสิบหก จากเรื่องราวโศกนาฏกรรมไฟไหม้โรงงานเคเดอร์เริ่มทำให้สื่อมวลชนรู้จักหลวงพ่อคูณกันแม้เรื่องราวจะผ่านมาหลายปีแต่ข้าพเจ้าก็ยังจำเหตุการณ์ในวันนั้นได้ดีวันที่ท้องฟ้าที่เคยสวยงามไปด้วยเมฆหมอกสีขาวนวลเคลื่อนคล้อยไปตามกระแสลมต้องแปรเปลี่ยนเป็นสีหมอกควันดำทะมึนไปทั่วแผ่นฟ้าและหากมองจากหมู่บ้านศรีมณฑลซึ่งอยู่เยื้องๆกับองค์พระพุทธมนต์สายสี่ชาวบ้านต่างก็ขวัญผวาไปกับกลุ่มควันไฟที่พรวดพุ่งขึ้นมาสู่ท้องฟ้าอย่างรวดเร็วและเพียงกระแสลมพัดผ่านเปลวเพลิงที่ลุกไหม้โรงงานนรกเพียงไม่กี่นาทีท้องฟ้าที่เคยสวยงามสงบนิ่งก็แปรเปลี่ยนเป็นสีเพลิงแดงฉานไปทั่วท้องฟ้า กลุ่มควันไฟที่ถูกแรงลมพัดโหมกระหน่ำทำให้ลูกไฟแตกเป็นประกายขึ้นเหนือเปลวเพลิงซึ่งแม้จะอยู่ห่างจากที่ไฟกำลังลุกมอดอยู่อย่างหนักเป็นระยะหลายกิโลเมตรก็ยังได้กลิ่นเหม็นไหม้เหม็นยางไหม้เหม็นกลิ่นเนื้อคนที่ถูกย่างสดเป็นร้อยร้อยศพ ข้าพเจ้าในยามนั้นอยู่ในฐานะสองสถานะสถานะที่หนึ่งเป็นประชาชนที่อยู่ในเหตุการณ์และสถานะที่สองอยู่ในฐานะผู้สืบข่าวที่ต้องทำหน้าที่รายงานสถานการณ์ให้ประชาชนรับทราบถึงภัยพิบัติ บ้านแม่ข้าพเจ้าอยู่ที่หมู่บ้านศรีมณฑลซึ่งห่างจากโรงงานนรกที่ไฟไหม้ย่างสดคนงานที่ถูกขังอยู่ในโรงงานถึงสองร้อยกว่าศพแค่สองกิโลเมตรข้าพเจ้ายังจำเหตุการณ์ในวันนั้นได้ดีหลังจากที่ข้าพเจ้าอาบน้ำแต่งตัวเพื่อที่จะไปทำงานตามปกติซึ่งต้องออกจากห้องพักที่คอนโดหนองแขมก่อนที่จะเข้าไปทำข่าวตามปกติข้าพเจ้าจะต้องแวะที่บ้านแม่เพื่อดูแลอาการป่วยของพ่อที่ป่วยเป็นโรคอัมพาต เดินเหินไม่ค่อยคล่องเหมือนคนทั่วไปซึ่งข้าพเจ้าก็จะแวะมาดูอาการบีบนวดให้ท่านหยอกล้อท่านไปทำงานทุกวัน แต่วันนั้นข้าพเจ้าไม่สามารถที่จะขับรถผ่านถนนพุทธมณฑลสายสี่ไปยังหมู่บ้านศรีมณฑลได้เหมือนปกติเนื่องจากรถติดยาวเหยียดและสมัยก่อนการรายงานข่าวของสื่อก็ยังไม่รวดเร็วเหมือนเช่นทุกวันนี้ซึ่งเพียงแค่มีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นโทรศัพท์มือถือก็แจ้งข่าวให้ทราบทันที รถมันติดอะไรกันวะทำไมมันติดอย่างนี้ ข้าพเจ้าขับไปกระบนไปตลอดทางและเมื่อไม่สามารถเคลื่อนไปได้ข้าพเจ้าก็ต้องจอดดับเครื่องลงมายืนดูเพื่อต้องการจะรู้ว่าเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นก็ต้องตกใจเมื่อเห็นควันไฟเห็นท้องฟ้าแดงโร่เหมือนกับไฟจะไหม้ท้องฟ้าจากนั้นไม่นานรถดับเพลิงเป็นร้อยๆคันก็มุ่งหน้าไปยังโรงงานนรกที่สายสี่พุทธมณฑลข้าพเจ้าไม่ได้มีหน้าที่รายงานข่าวไฟไหม้ตรงนั้นหรอกเพราะทางโรงพิมพ์เขามอบหมายให้นักข่าวตะเวนทำหน้าที่อยู่แล้ว ซึ่งทั้งนักข่าวตะเวนและนักข่าวนครปฐม นักข่าวจังหวัดสมุทรสาครที่อยู่ในความรับผิดชอบของเขาก็ทำหน้าที่เขาตรงนั้นสำหรับข้าพเจ้าได้รับมอบหมายให้ไปสัมภาษณ์เก็บรายละเอียดเกี่ยวกับคนป่วยที่โรงพยาบาลซึ่งเหตุการณ์ในครั้งนั้นจำได้ว่าเกือบจะทุกโรงพยาบาลทั้งรัฐบาลและเอกชนที่ต้องช่วยกันรักษาพยาบาลผู้ป่วยที่รอดตายจากไฟไหม้โรงงานนรกโรงงานโรงงานแคนเดอร์เป็นโรงงานที่ผลิตตุ๊กตาเพื่อส่งออกเป็นโรงงานที่ใหญ่มากจากที่สัมภาษณ์คนงานหญิงที่รอดตายมาได้เธอเล่าให้ฟังว่าสาเหตุที่คนงานตายกันเยอะเนื่องจากพอคนงานเข้าไปทำงานแล้วทางโรงงานจะปิดประตูล็อกกุญแจอย่างแน่นหนามากเมื่อเกิดไฟไหม้พนักงานจำนวนนับพันต่างวิ่งหนีตายกันให้จ้าระวันแต่ไม่สามารถที่จะหนีไฟออกมาได้เนื่องจากประตูล็อกกุญแจเจ้าหน้าที่ตำรวจดับเพลิงกับหน่วยกู้ภัยต้องใช้ขวานทุบประตูแล้วผจญเพลิงเข้าไปซึ่งเข้าไปช่วยด้วยความยากลำบากมากคนงานที่หนีตายขึ้นไปอยู่ชั้นสามชั้นสี่ต่างกระโดดหนีตายลงมาข้างล่างซึ่งตกลงมาแล้วตายก็เยอะแขนหักขาหักก็ไม่รู้เท่าไหร่ไม่ต่างไปกับแมลงเม่าที่บินเข้ากองไฟแล้วหล่นร่วงลงมาให้เห็นอย่างนั้นแหละ ในบรรดาผู้รอดชีวิตมีผู้หญิงคนหนึ่งอยู่ในวัยยี่สิบกว่าๆเธอเป็นพนักงานเย็บตุ๊กตาตั้งครรภ์ได้แปดเดือนเธอเล่าว่าในขณะที่เธอกำลังเย็บตุ๊กตาอยู่นั้น เธอได้ยินเสียงเพื่อนร้องตะโกนว่าไฟไหม้ไฟไหม้ไฟไหม้จากนั้นก็แตกตื่นวิ่งหนีกันตายให้อลหม่าน เธอซึ่งอยู่ในสภาพท้องแก่ใกล้คลอดวิ่งไปได้นิดหน่อยก็ล้มลงเนื่องจากสำลักควันไฟที่พรวดพุ่งขึ้นมาจากชั้นล่างและเข้ามาทิศทาง เข้ามาทางทิศเหนือจนหายใจไม่ออก ในยามนั้นเธอคิดว่าเธอและลูกน้อยในครรภ์จะต้องถูกไฟคลอกตายในโรงงานนรกนี้แล้วเธอวิ่งมาฟุบอยู่ตรงราวบันไดและในขณะที่เธอกำลังจะสำลักควันไฟตายคาราวบันไดอยู่นั้นเธอได้เอามือกุมเหรียญหลวงพ่อคูณที่เธอคล้องคออยู่เธอเล่าให้ข้าพเจ้าและเพื่อนนักข่าวฟังว่าเธอคิดว่าเธอไม่รอดแล้วแต่เธอก็ยังอธิษฐานขอให้หลวงพ่อคูณช่วยเธอด้วยให้หลวงพ่อคูณช่วยเธอกับลูกน้อยในครรภ์ของเธอด้วยแล้วเธอก็ตัดสินใจขึ้นคร่อมราวบันไดเพื่อรูดตัวลงมาฝ่าเปลวเพลิงและกลุ่มควันไฟที่เธอมองอะไรไม่เห็นอีกแล้วเธอรู้สึกตัวอีกครั้งก็ตอนที่เธอนอนอยู่บนเตียงโรงพยาบาลศรีวิชัยที่ข้าพเจ้าเข้าไปสัมภาษณ์นี่แหละเธอเล่าว่าเธอเป็นชาวโคราชมาทำงานที่โรงงานแห่งนี้ได้สองปีแล้วตอนออกมาจากบ้านเธอมีเหรียญหลวงพ่อคูณคล้องคอด้วยสร้อยสแตนเลสมาด้วยตอนนั้นตอนที่เธอคล้องคออยู่นั้นเหรียญหลวงพ่อคูณยังไม่ดังเลย เซียนพระในกรุงเทพยังไม่รู้จักกันเท่าไหร่เหรียญหลวงพ่อคูณเพิ่งจะมาฮิตติดลมบนกับตอนที่สื่อมวลชนไปสัมภาษณ์สาวโรงงานแคนเดอร์รอดตายจากไฟไหม้นี่แหละและสื่อมวลชนที่ไปทำข่าวสัมภาษณ์ให้ได้อ่านกันก็ไม่ใช่ใครที่ไหน ข้าพเจ้านี่แหละก็อดที่จะภาคภูมิใจไม่ได้ว่าตัวเองในฐานะที่เป็นสื่อมวลชนก็มีส่วนร่วมอยู่ตรงนี้เหมือนกัน ข้าพเจ้าบอกให้เธอเอามือจับเหรียญหลวงพ่อคูณเอาไว้ อีกมือหนึ่งก็อุ้มบุตรสาวที่น่ารักของเธอ แล้วข้าพเจ้าก็กดชัตเตอร์เก็บภาพในแง่มุมต่างๆ เพื่อเสนอต่อหัวหน้าข่าวหน้าหนึ่ง แล้วนำมาเขียนเป็นสกู๊ปชีวิตตามที่ตัวเองถนัดต่อไป ก่อนที่จะกลับ ข้าพเจ้าบอกเธอว่า ข้าพเจ้าเป็นผู้เขียนเรื่องดิฉัน ไม่ใช่โสเภณีในเดลินิวส์ ข้าพเจ้าก็คือพกามาศปรีชา แล้วข้าพเจ้าก็เอาหนังสือเรื่องดิฉัน ไม่ใช่โสเภณีที่เตรียมมามอบให้เธอเก็บไว้เป็นที่ระลึก พอเธอรู้ว่าพกามาศปรีชามาเยี่ยมเธอถึงเตียง เธอดีใจมาก ก็ถ่ายรูปข้าพเจ้าขณะที่ยืนอยู่เคียงข้างเธอและลูกน้อย ที่ขณะนั้นเธอก็ยังไม่ได้ตั้งชื่อลูกว่าอะไร พี่คะ พี่เป็นนักเขียนชื่อดัง ช่วยตั้งชื่อลูกให้หน่อยได้ไหมคะ เธอพูดด้วยความเขินอาย ข้าพเจ้ามองหน้าเธออย่างเข้าใจในความรู้สึกของคนเป็นแม่ได้ดี ข้าพเจ้าขอเวลาคิดนิดหนึ่ง แล้วข้าพเจ้าก็บอกเธอว่า ชื่อชนะภัยแล้วกัน ความหมายดีนะ ชนะภัย เธอท่องคำว่าชนะภัยอยู่สองสามครั้งก่อนที่จะยิ้มออกมาอย่างมีความสุข
ชอบกดไลค์ ใช่กดแชร์ อย่าลืมกด ซับสไครบ์ เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเรานะครับ